สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดลุงพลป้าแตนรับรถป้ายแดงไปเจิมที่วัดฝากความห่วงใยถึงยูทูบเบอร์หลังศาลให้ประกัน หลังจากคดีน้องชมพู่ล่าสุดอัยการสั่งฟ้องแล้วลุงพลป้าแตน โดยศาลให้ประกันตัวทั้งคู่ไม่เครียดยังใช้ชีวิตปกติ ขณะที่เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา YouTube มนโอมของลุงพล นายชัยพลวิภาและป้าแตนสมพรหลับโพสองสามีภรรยาเผยคลิป ไปทำอะไรวันนี้ขณะลุงพล กำลังขับรถไถเกลี่ยพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเตรียมเทปูน ใช้พื้นที่จัดกิจกรรม โดยป้าแตนเผยว่าบริเวณดังกล่าวมีการใช้บ่อย เลยจะเทปูนเพื่อให้สวยงาม โดยลุงพลยังได้อัดคลิปว่าฝากความห่วงใยถึง YouTube ทุกช่องโดยบอกว่าขอให้ระวังเรื่องการถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด ไปติด สัญลักษณ์สำนักงานสถานที่ราชการ ภาพเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่จะเป็นการรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ขอให้ยูทูบเบอร์ทุกคนเคารพสถานที่ราชการ ด้วยความเป็นห่วง จะกระทบภายหลังว่า YouTube บ้านลุงพล ละลาบละล้วง ไม่เคารพสถานที่เราอยู่กันเยอะหลายจุดจะเรียกมารวมกันยากทุกคนมีมุมมองต่างกัน ลุงพลเป็นห่วงเลยทำคลิปนี้ ลงในช่องมนโอมฝากถึงยูทูบเบอร์ทุกคนด้วย ขณะที่ เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาทั้งคู่นำรถป้ายแดงไปวัดเพื่อทำบุญสะเดาะเคราะห์ และนำรถตู้คันใหม่ป้ายแดง ไปให้หลวงพ่อเจิม ที่วัดด่านพระอินทร์ด้วย หลังจากลุงพลและป้าแตน ไปรับรถตู้ป้ายแดงมาตั้งแต่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยป้าแตนบอกว่าตั้งชื่อรถตู้ว่าน้องใบบุญ ซึ่งเหล่ายูทูบเบอร์แห่ถ่ายคลิปไลฟ์สดรถตู้ป้ายแดง เลขทะเบียน 0882 ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ว่าถึงเรื่องฮือฮาวิเคราะห์คลิปน้าแต่เกี่ยวกับพยานหลักฐานที่อยู่ของชัยพล วันเกิดเหตุ ที่แน่นปังเพราะ GPS กันหน่อยค่ะ ต้องแยกการวัด GPS สวนยางออกจากพิกัดจากเบสโทรศัพท์นะคะ การพกโทรศัพท์มือถือไม่ใช่ GPS ติดตามตัว แต่มันจะบอกตำแหน่งที่อยู่ได้ในพิกัดโดยประมาณหากมีการใช้โทรศัพท์ เช้านั้นเรื่องตำแหน่งที่อยู่ในสวนยางบนเขา ไม่มีปัญหา มีทั้งประจักษ์พยานและ GPS แต่จุดที่เริ่มมีปัญหาก็คือตอนเดินทางกลับมาอาบน้ำเตรียมไปรับพระ นั่นแหละเริ่มมีปัญหา และตอนไปรับพระคนเดียวยิ่งมีปัญหาหนัก เพราะจุดที่มีปัญหาไปคาบ พอดีกับช่วงที่ตำรวจคาดว่าน้องชมพู่หายตัวไป กองเชียร์หลายฝ่ายจึงพยายามให้ ชมพู่หายก่อน 9 โมงให้จงได้ โดยไม่คำนึงว่ามัน มีหลักฐานรองรับหรือไม่ หรือบางรายก็ยังพยายามให้ชมพู่เดินเหยียบสายไฟช็อตตายก่อนให้จงได้ ไม่สนใจว่าผลชันสูตรจะว่ายังไง อีชั้น ว่าเรานิ่งๆรอให้อัยการสั่งฟ้อง แล้วได้สำนวนมาศึกษาว่าจริงๆฝ่ายกล่าวหาเขามีอะไรแค่ไหน แล้วเราจะไปยังไงที่เราเตรียมไว้มันได้ไหม พอไหมหรือต้องหาอะไรเพิ่มจะดีกว่า ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สอบป้าแตนเพื่อช่วยลุงพล คดีอุ้มเด็กทุกฝ่ายลงความเห็นว่าทำคนเดียวไม่ได้เช่นสุวัฒน์อัยการยูทูบเบอร์และ FC ฝ่ายลุง ส่วนหลักฐานที่ลุงทำผิดไม่มีเลยอัยการจึงไม่เซ็นให้ ดังนั้นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของตำรวจจึงเกิดขึ้น เมื่อหาคนร่วมทำผิดกับลุงไม่ได้เพราะไม่มีคือลุงไม่ได้ทำ จึงเรียกคนข้างกายคือป้าแตนไปแจ้งข้อหาร่วมทำผิดดื้อๆเมื่อ 4 กันยายน คือเขียนให้ป้าขึ้นเขาจัดฉากร่างเด็ก สำนวนเข้าทำนองน้ำท่วมทุ่งหาผักบุ้งไม่เจอ พนักงานสอบสวนทำเช่นนี้เพื่อให้สมจริงว่ามี2 คนร่วมกระทำความผิด หมายให้อัยการส่งฟ้องลุง แต่ว่าคณะอัยการยังแคลงใจ จึงเรียกป้าแตนไปสอบถาม ในวันที่ 7 กันยายนคือพรุ่งนี้ จึงเหมือนฟ้าเปิดให้ลุงกับป้า พ้นข้อหาประหลาดเร็วขึ้น ซึ่งเกิดจากความยุติธรรมและเมตตาของ คณะอัยการป้าได้โอกาสพูดความจริงทั้งหมดให้ท่านทราบผลดีจึงตกกับลุงป้าอธิบายเสร็จทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมคือป้าไม่ได้ร่วมทำผิด ส่วนลุงก็พ้นผิดเพราะทำคนเดียวไม่ได้อัยการท่านไม่ส่งฟ้องลุงต่อศาลล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ขอเพิ่มเป็น2 ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ไหมฮิ ป้าอย่าพูดว่าให้การชั้นศาลนะจะเสียประโยชน์ของลุงอีกทราบว่าท่านพัชระยุติธรรมดำรงประธานคณะกรรมการอัยการ ประกาศฟื้นฟูความเชื่อมั่นศรัทธาองค์กรอัยการรวมทั้งท่านสิงห์ชัยธนินช้อนอัยการสูงสุดคนใหม่ก็เห็นเช่นกันดังนั้นคดีน้องชมพู่ไม่มีแพะคือลุงสู่ศาล ถึงสุวัฒน์ คุมคดีนี้แต่คณะอัยการไม่ผ่านให้สุวัฒน์เสียหน้าคนเดียวดีกว่าคณะอัยการเสียทั้งองค์กร ถ้าสุวัฒน์จากไป นายคนใหม่ที่ดีย่อมมาแทนกรมตำรวจก็ดีต่อไปยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ วงเล็บฝากกดติดตามช่อง YouTube วีระหลงสมบุญ ด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับบริสุทธิ์แรงบวกของป้าลุง 7 กันยายนเวลา 10 นาฬิกาตำรวจนำป้าแตนเข้าพบอัยการข้อหาร่วมกับลุงพล นำร่างน้องชมพู่ขึ้นไปจัดฉาก บนภูเขา อันทำให้สภาพร่างน้องผิดไปจากเดิมเข้าใจว่าท่านสุวัฒน์เพิ่งนึกได้หรืออาจนอนหลับฝันไปว่าป้าทำเช่นนั้น เนื่องจากคดีเกิดขึ้นนาน 15 เดือนแล้ว ไม่มีใครเห็นป้าทำอย่างที่ตำรวจแจ้งข้อหา การเขียนสำนวนเฉยๆเช่นเดียว กับที่เขียนให้ลุงพรากน้องไปทิ้ง ให้ตายเป็นเจตนาฆ่าแต่ไม่มีหลักฐานอะไร ไม่มีน้ำหนักเลย คือลุงน่ะผิด 0% แบบนี้เรียกนั่งเทียน ซึ่งอัยการท่านไม่สั่งฟ้องลุงต่อศาลมาแล้ว คราวนี้เอาป้า มาเป็นผู้ต้องหาร่วมแบบกล่าวลอยๆ ยิ่งไม่มีน้ำหนักเป็น2เท่า การได้พบอัยการวันนี้ตำรวจให้ป้าแตนเป็นผู้ต้องหาร่วม ถือได้ว่าเป็นการยื่นสำนวนครั้งสุดท้าย ตามหน้าที่คือทำให้แล้วเสร็จไป พนักงานสอบสวนไม่ได้หวังผลอะไรนัก อัยการท่านก็รับป้าไว้พูดคุย แล้วให้กลับไปโดยไม่เอาหลักประกัน คือไม่ต้องประกันตัว หลังจากนี้คงไม่เกินสิ้นเดือน คณะกรรมการอัยการคงสั่งไม่ฟ้อง ลุงป้าต่อศาลเช่นเดิม FC ลุงสบายใจกันต่อไปเรื่อยๆได้เลย สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ